สวัสดีครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่ซอยนาเกลือ 18 นะครับ คือผมไปเที่ยวหาดวงอมาตย์มาครับ หลังจากเล่นน้ำที่หาดวงอมาตย์แล้วผมจะพาไปเที่ยวไปซื้อของที่ตลาดนาเกลือนะครับ ขณะนี้ขับรถออกมาจนถึงปากซอยนาเกลือ 18 ผมจะเลี้ยวซ้ายครับ เพราะถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปวงเวียนโลปาโลมาเข้าไปในเมืองพัทยา ผมจะเลี้ยวซ้ายครับ เพื่อจะไปตลาดนาเกลือ ที่เลี้ยวออกมานะครับเส้นนี้ก็คือถนนพัทยานาเกลือครับ ถนนพัทยานาเกลือในบางจังหวะเวลานะครับ โดยเฉพาะช่วงเทศกาลผมมักจะใช้เป็นทางลัดครับหนีรถติดที่ถนนพัทยาเหนือพัทยาใต้ไปออกถนนสุขุมวิทครับ วิ่งมาทางนี้ครับ พัทยานาเกลือแล้วก็ไปออกถนนสุขุมวิทได้เหมือนกัน สถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของถนนพัทยานาเกลือ ซึ่งขึ้นชื่อมากนะครับ ก็คือปราสาทสัจธรรมครับ ก็อยู่ในถนนสายนี้ครับ ถนนเส้นนี้นะครับ มองทางด้านขวานะครับ อาคารสีเหลืองนี้ก็คือเป็นโรงแรมครับ ตลอดเส้นของถนนพัทยานาเกลือก็จะมีโรงแรมที่พักเป็นระยะระยะครับ เท่าที่ผมจำได้ราคาห้องพักเส้นนี้ก็จะถูกกว่าในเมืองพัทยานะครับ ทุกทางแยกนะครับของถนนพัทยานาเกลือถ้าเราเลี้ยวขวาไปครับก็จะไปออกถนนสุขุมวิทได้หมดครับ ส่วนทางด้านซ้ายมือนั้นก็จะติดทะเลครับ ถ้ามีซอยเลี้ยวก็จะเลี้ยวเข้าซ้ายเข้าไปก็เพื่อไปเที่ยวทะเลกัน ถึงแล้วนะครับ ตลาดนาเกลือ วันที่ผมเดินทางมาถ่ายคลิปนะครับ ถึงแม้จะเป็นวันธรรมดานะครับแต่ก็รถมาก ที่เห็นทางช่องซ้ายนะครับก็คือรถที่จะเลี้ยวเข้าไปในลานจอดรถของตลาดนาเกลือครับ ผมขับผ่านนะครับฉะนั้นผมก็เลยวิ่งชิดขวา ที่มองเห็นด้านหน้านะครับคือตลาดนาเกลือเลี้ยวซ้ายเข้าไปก็จะมีที่จอดรถครับ ผมพามาแนะนำส่วนท่านใดถ้าอยากจะซื้อก็ต้องหาที่จอดนะครับ ส่วนผมขับผ่านครับ จะขับรถตรงออกไปตามถนนพัทยานาเกลือต่อครับเพื่อจะไปเชื่อมกับถนนสุขุมวิทขับรถตรงเข้าเมืองชลบุรีครับ ถนนช่วงนี้จะค่อนข้างแคบนะครับมีแค่2ช่องการจราจรครับ ที่มองเห็นด้านหน้านะครับก็จะมีสะพานข้ามคลองเล็กๆมองทางด้านซ้ายมือก็จะเห็นทะเลครับ ผมจะขับรถเลี้ยวขวานะครับ เพื่อออกถนนสุขุมวิทครับ ด้านหน้าที่เห็นนะครับ ร้านอาหารมุมอร่อยครับ ร้านอาหารขึ้นชื่อของนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวพัทยาครับ ก็มักจะมาทานร้านนี้เพราะบรรยากาศดีครับ อยู่ริมทะเลเลย ขับมาเรื่อยๆครับ จนมาเชื่อมกับถนนสุขุมวิทแล้วนะครับ รถบังคับเลี้ยวซ้ายครับ เพื่อจะตรงไปจังหวัดชลบุรี ถ้าเลี้ยวขวาก็ต้องไปยูเทิร์นนะครับ เพื่อจะเข้าพัทยาต่อไป เลี้ยวซ้ายเข้าถนนสุขุมวิทแล้วครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ในโอกาสหน้าผมจะนำเสนอคลิปเส้นทางใหม่ๆอีกครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ